อันนี้มะพร้าวไหมเฮ้ยชิมก่อนเติมพลังก่อน นี่มะพร้าวครับมา มิงกะลาบา
กันแล้ววะ
คนขายไม่อยู่ คนขายไม่อยู่
นี่ไงเขานั่งอยู่ข้างล่าง How much?
1,000
1,300
13,000 เอ้ย 1,300
1,300
เอาเลย one
Sweet sweet เอาหวานหวาน
sweet
Sweet sweet sweet.
ประมาณเท่าไหร่ 1,300 20 บาท
ไม่ใช่
20 บาท เออ
21 บาท
นี่ครับ เดี๋ยวให้ดู โอ้ นี่ลูกใหญ่มาก
มิงกะลาบา
မင်္ဂလာပါ
มิงกะลาบา
โอ้ นี่ นี่ โอ้โห อุ้ยน้ำพุ่งเลยอะดาว โอ้เร็วมาก แป๊บเดียวเองอ่ะอุ้ย โอ้โห เดี๋ยวให้ดูนะครับเนี่ยเขาตัดแล้วก็ นี่ เอาเนื้อให้ด้วยนะเฮ้ยสุดยอดมากอ่ะ20 บาทนะเนี่ย โอ้โห ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก นี่เสร็จแล้วดาว
โอเคโอเค
<laughs> เป็นร้านข้างทางแบบนี้เลยนะโอ้โหนกมาเต็มเลยดาว โอ้ นี่นะครับมากินน้ำ
Thank you.
อันนี้เป็นน้ำมะพร้าวอุ้ยได้เยอะมากเลยลูกเดียวนะเนี่ย
อืม อืม
ดีไหม
หวานอยู่แต่ไม่ค่อยหวานมาก
เออ นี่เป็นร้านแบบนี้เลย
เขาน่าจะใส่น้ำแข็งให้ด้วยนะมัน
เขาผ่าเร็วมากเมื่อกี้ปึ๊ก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 เสร็จเลย
เหรอ มัวแต่หาเงิน
<laughs> ขอลองชิมหน่อย
มันจะไม่ค่อยหวานมาก
หืม
ฮะ
No man.
No man No man No man
อืม
No man no man.
No man No man
<laughs>
<laughs> เขาว่าอะไรอ่ะ
อร่อยไหม ขอเติมพลังหน่อย อืม อืม
ไม่ค่อยหวานมาก
พอดับกระหายได้อยู่
ถือว่าเดี๋ยวมันหกมัดถุงไว้ก่อน
<laughs> นี่20 บาท
ไป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ